สวัส สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ เกมฟรีไฟอีกแล้ว แล้วก็โหมดเดิมนะครับ ไปลุยกันเลย ไปครับ ไปเซ็ตยอคนกันเฮ้ย พิท่ามังกรโยกเยกจึกฉักจึกฉัก ชักว่าว ชักว่าวมังกรเหรอ อันนี้ก็จะเป็น mini pig นะครับ มันจะเป็น pig เก่าแต่อันนี้มันจะกลายเป็น mini pig ผมลดเสียงเกมนะเดี๋ยวเผื่อทุกคนไม่ได้ยินเสียงผมอีก แม่งเขายิงปืนกัน โอ้โหคนเยอะเลย นี่ก็จะเป็นหน้าล็อบบี้นะ หน้าล็อบบี้ตอนยังไม่อัปเดตครบเอาเจ็ดปีมันจะเป็นข้างในเครื่องบินใช่ไหม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
แต่คราวนี้มันจะเป็น mini pig ครับ โอ้ย อันนี้ตีนั้นว้า หมายเลขเจ็ดมันจะมี ประตูวาร์ปความทรงจำนะ ลงเลย นี่ครับประตูวาร์ป ความทรงจำ จะเข้าไปนะ ข้างหน้าตรงนั้นมีคลังแสงนี่หว่า แต่ ไปนะ ก็ยิงไปเหมือนเดิมนะครับ ครับยิงไปเรื่อยๆ เก็บคะแนนเหมือนเดิมครับ โอเค ไปที่เดิมนี่ ผมจะซื้อแต่ลูกซองนะ ลูกซองผมเริ่มถนัดแล้วนะ ไปแล้วซื้อแต่ลูกซอง แล้วก็ไปแล้วครับ กลับสู่โลกปัจจุบันของเรา อืม ไม่มีคุณว่ะ เดี๋ยวนะ ไม่ต้องชะลอละ ถ้ามีคนนี้ ไม่ต้องชะลอ เนี่ยคน น่าจะเป็นบอทแหละ ไม่น่าใช่คนแหละ นะ โอ้ย เดี๋ยวดูหลวงพ่อยิงตายแหละ บอกเลยหลวงพ่อนี่ ถนัดปืนนี้เป็นอย่างมากเลย ถนัดเหมือนกันนะปืนนี้ผม แต่มันจะไม่มันนะ ออกมากันหน่อยดิ เฮ้ยเจอแล้ว สวยเป็นไง อุ้ยได้ดาบ มา อืม จะมีคนยิงกันอยู่ตรงนี้
Double kill.
สวยแต่
Triple kill.
สองทีแตกอะบอกไว้ก่อนอะ เป็นไงล่ะ เอ้ย เป็นไง
Quadra kill.
ขอกระสุน ลูกซองหน่อยสิ หัวแตก
Dominating.
หัวแตกมั้งเมื่อกี้น่ะ แตกแล้ว สวย
Unstoppable.
เป็นไงมีคนกดไลค์ให้ผมด้วย มันอยู่ตรง หาเรื่องเหรอ เป็นไงล่ะ เอ้ยขอกระสุนลูกซองเพิ่มหน่อย หาเรื่อง
Killing spree.
เป็นไงฆ่าได้แปดคน ไม่มีกระสุนลูกซองให้กูเพิ่มเลยนะ อยากได้กระสุนลูกซองเพิ่มอ่ะ เราจะ ซื้อประตูวาร์ปนะครับ แตก เป็นไง มันน่าจะเป็นบอทแหละครับ อืม หาเรื่อง เป็นไรหาเรื่องแตกเลย การกระสุนลูกซองเพิ่มอ่ะ ผมอยู่ตรงนี้แหละ ผมเฝ้าคลังแสงอยู่อ่ะ เพราะเดี๋ยวมันน่าจะมี คนมาที่คลังแสงแล้วมาปลดล็อกคลังแสงแน่เลย นั่นไงเจอแล้ว ตายไหม เพิ่มแล้วการกระสุนลูกซองเพิ่มนี่ ไม่ไม่มีให้ผมเพิ่มเลย ผมฆ่าได้สิบเอ็ดคนตอนนี้ ใครก็รู้ว่าผมโหด ผมไม่อนุญาตให้คนแถวนี้มันปลดล็อกคลังแสง ถึงผมจะปลดล็อกคลังแสงไม่ได้แต่ผมก็ไม่อนุญาตนะครับ ผมก็ปาดปาดปาดใส่เลย เดี๋ยวตาเดี๋ยวตา อี พี กูเต็มเยอะเดี๋ยวตาเดี๋ยวตา
Killing spree.
Killing spree.
บอกแล้วผมคือปีศาจตัวยง เฮ้ย หาเรื่องของเราอะ
Killing spree.
แต ก ยังมีคนกดไลค์ให้ผมอีกด้วยนะ สวยได้กระสุนลูกซองเพิ่ม ผมมี skin ผมมี skill ทัศยะนะตอนนี้ คลังแสงอยู่นี่ทุกคน มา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  มาตายกันมา เฮ้ย เมื่อกี้มานะนะครับ มานะกดไลค์ให้ผม ผมเมื่อกี้มานะน่าจะออแล้วนะ แล้วผมเมื่อกี้มานะกดไลค์ให้ผม เพื่อนสนิทผมที่อยู่โรงเรียนนะ เราเนี่ยวงมาครับ วงมาแล้วไปกันนะ คลังแสงนี้ไม่น่ามีคนแล้ว อึ๊บ อุ้ย มานะทำหน้างงนะเมื่อกี้กดอีโมจิงงให้ผม แล้วมานะดูผมอยู่ได้ไงวะ บายบายบายครับ หนีวงหนีวง คนนะนะ อืม ว่าไงครับท่านผู้ชม ฆ่าได้สิบห้าตัว สำหรับวันนี้นะ บ๊ายบาย